ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมโนนัทแม็กบิกนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Hybrid Animal กันนะครับ นี้ก็จะเป็น EP 1นะ ตอนแรกผมจะเลือกสัตว์ก่อน แต่ตอนขั้นตอนนี้ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคครับ ก็ผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่างแรกเลยผมก็จะไปเก็บไม้ก่อน เปิดกล่อง ว้าว กล่องอามีโอเค ตีกับสัตว์ เรียบร้อย อย่างแรกผมจะอัพ crafting ก่อน แล้วก็ไปหาฆ่าสัตว์ต่อ ฆ่าแล้วผมก็อัพเหมือนเดิมเลย จากนั้นผมก็จะฟาร์มมันนี้ เจ้าลูกก้อนลูกกลมๆนี้นะครับ หลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้ว ผมก็จะไปหาของต่อ โอเคไม้ครบ4อัน จะทำ pickaxe หรือโต๊ะ craft ก่อน ทำ pickaxe ก่อนดีกว่า แล้วก็ไปขุดหิน เก็บไม้ด้วยไม้สำคัญ ขุดหิน โอ้ผมโชคดีมากเจอรังตัวต่อนะ รังตัวต่อที่มีน้ำผึ้ง โคตรแปลก ตรงนี้ขอข้ามหลังจากที่ขุดเสร็จผมนั้นก็ทำการไปเก็บไม้เพิ่ม นั่นแหละ โอเค โอ้เจอกล่องไปเก็บก่อนดีกว่า โอ้ของดีอยู่ โอ้ตรงโน้นก็มี เดี๋ยว โอ้เจอเหล็กตรงนั้น แต่อย่างแรกที่ผมจะต้องทำก็คือ ตะกร้า <coughs> ใช่แล้วฟังไม่ผิดตะกร้า ผมก็จะเอาของใส่เข้าไปในนั้น นั่นแหละ คราฟ pickaxe ก่อน ส่วน pickaxe นี้เก็บไว้ตลอดกาล เดี๋ยวเอาไปขายให้กับเจ้าปลู จะซื้อกี่บาท ใช่แล้ว1 บาท โอ้เจอรังตัวต่อตั้ง2รัง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เหล็ก ขุดเหล็ก เราควรที่จะหาไม้ก่อน โอ้โห เจอหีบอีกแล้ว โอเค ถ้างั้นหาขุดเหล็กก่อนดีกว่า <coughs> นั่นแหละ ขุดไปเลย อัพ crafting ให้ถึง 12 แล้วผมก็จะไปอัพ backpack ต่อ โอเค เจอเหล็กแถวนี้แต่ยังไม่สำคัญ โอ้ เจอรังแมงมุมอีก ถือว่าเป็นจุดเกิดที่ดี โอเค โอเค เจอม้าก็เก็บไปเลย โอ้ ชิต ผมกด โอเค เมื่อกี้ผมกดผิดนะ อันนี้ขุดได้ไหม โอเค ต้องใช้ pickaxe เหล็กขุด โอเค แต่ผมยังทำไม่ได้ ผมน่าจะต้องอัพ miner ก่อนนะ โอเค ค้นพบหมู่บ้านใหม่ โอเค ขุดหินเพิ่มก่อน และจากนั้นผมก็จะมาคุยกับเจ้าลิง เดี๋ยวก่อนที่จะทำ มาทำดาบเหล็กก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะตัดมา โอเค ผมก็จะวาร์ปไปหาเจ้าลิงตัวนั้นก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำ achievement ที่มันให้ทำนะ โอเค นั่นก็คือทำภารกิจ เวทมนต์ที่มืดมิด โอเค และไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ผมขอคุยกับมันเลย ตรงนี้ขอข้ามแล้วกันนะ โอเคครับ หลังจากที่ผมนั้นขุดเสร็จแล้ว ผมก็จะต้องมาคุยกับผีต่อ แต่ก่อนที่จะคุยกับผี ผมจะมาฟาร์มของแถวนี้ก่อน โอ้ ว้าว เจอหมวกไทเทเนียม ของดี ดาบหินผมมีแล้ว โอ้ ใช่แล้วกล่อง ว้าว ของดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วตรงนู้นมีอะไรอีก โอเค ได้ตังค์แต่ลูกนั้นไม่เอาละกัน โอเค ได้ที่ขุด ไม่ต้องคราฟเอาเองแล้ว แล้วผมก็จะขอตัดเหมือนเดิมนะ โอเค ผมก็ทำการมาแล้ว ผมก็จะมาหาฟาร์มของเหมือนเดิม โอเค ผมก็จะมาสู้กับเจ้าพ่อมดบ้าคลั่งใส่เดียว นั่นแหละ นัดเดียวรู้เรื่อง หยอกสองนัด โบลิ่งไม่ <coughs> ของเกลือ นั่นแหละ ไม่ได้หมวกเลยอะ หมวกวิสาดอะ โอเค นั่นแหละ รู้เรื่อง สวยดิ โอเค ได้ฮีลลิ่ง ตรงนี้มีอะไรไม่มี ผมได้หมวกพ่อมดแล้ว ใส่ดิ รออะไร ใส่เดียว นั่นแหละ แตก ตาช่างอะไรไม่รู้ แตก เนื้อคาวเหรอ อัพไมนิ่งก่อน ไมนิ่งให้ถึง 12 ทิ้ง ใส่เดียว แตก แล้วก็ได้ไมนิ่ง อัพไมนิ่งต่อ โอ้ แล้วคุยกับกบผี หลังจากที่ผมนั้นได้กุญแจ นี่กุญแจนี้มา ผมนั้นก็ทำการกลับบ้านก่อน ผมก็จะกลับบ้านมาเก็บของนะ เก็บของก่อน นี่เก็บเข้าไปเลย เอ้ย นั่นแหละ เก็บเข้าไปเลย ส่วนที่ขุดนี้ผมจะเก็บไว้กับตัวนะ โอเค ที่ทำนู่น ผมก็จะทำโต๊ะคราฟด้วย ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่ได้ทำนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย โต๊ะคราฟ crafting table ไม่ใช่คนละอัน โต๊ะหัตถกรรม โอเค นั่นแหละ นี่เราก็สามารถคราฟของได้แล้ว โอเค ไปหาเจ้าลิง ลิงผสมสับปะรดก่อนนะ ลิงผสมสับปะรด เอ้ย เราควรเปิดกล่องนี้ ใช่แล้ว โอ้ ของโคตรดีอ่ะ ไข่นกแก้วอ่ะ นั่นแหละ เก็บไว้ ตังก็เยอะด้วย เออ ได้ป้ายตัง ไปคุยกับเจ้าลิงต่อไหม ใช่ โอเค เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่าเหล็กผมพอไหม แต่ผมจะมาหาขุดแถวนี้ก่อน เพราะผมจำได้ว่ามันมีเหล็กอยู่แถวนี้ แต่ไม่เห็นแฮะ เห็นแต่เหมืองละ น่าจะอยู่ใกล้ๆเหมืองหรือเปล่า เห็นแต่แร่นี้ช่างมันครับ อ่ะเผื่อคุณสงสัยนะครับ ว่าผมเป็นตัวอะไร อ๋อนี่ไงเหล็ก ผมเป็นเสือผสมกับสิงโตนะ เพราะว่ามันเท่ดีอ่ะ มันเหมือนสิงโตมีลายอ่ะ สิงโตมีลายเสือ นั่นแหละ Mining Attack อย่าเพิ่งอัพ อัพ Mining ก่อน Mining สำคัญกว่า โอเค โอเค ผมต้องใส่ไม้3อัน 3แท่ง แล้วผมควรหามาจากที่ไหน โอเค ดีนะที่ผมตัดเมื่อกี้นี้ เพราะผมหาไม้มานานมาก โอเค ใส่กล่องตรงนี้ เอาของใส่อย่างเยอะเลย ผมก็จะไปทำภารกิจต่อนะ อย่างแรกเลยให้เรานั้นเดินมาทางนี้ เทเก็บมันนี้ก่อน เก็บไหมน่าเดินมาทางนี้ เราก็จะเจอกับเขตหิมะ เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะเจอ ยามยินโด แต่ไม่ต้องสนใจ ให้เหยียบตรงนี้แล้วก็เข้าปราสาทไปเลย เสร็จแล้วก็ให้เรานั้นมาคุยกับ เจ้าชินโด ขอตัดก่อนนะตอนนี้ เรียบร้อยครับ ในเมื่อผมมาที่นี่แล้ว ที่กล่องเราจะไม่หาฟาร์มไม่ได้ โอเค ผมก็จะมาหาฟาร์มแถวอาชีพเมนนะ กำจัดไอตัวนี้ก่อน 2 นัดรู้เรื่องเลย นั่นแหละใส่เดียว เออ ดาบหิน พลังวิเศษ โอเค มีแค่2อย่าง ในกล่อง เอามา โอ้โห บูลลี่ เฮ้ย เบอร์รี่ เออ เก็บไว้ก่อนก็ได้ ไม่อยากเห็น ดาบหินค่อยเอาไปขาย ไม่ก็เอาให้สัตว์เลี้ยงถือ โอ้ เจอกล่องอีกแล้ว แร่ทอง เออ เจอบอสว่ะ เจอบอสก็ใส่เดียวเลย ในกล่องของเกลือ อย่าหาเก็บ โอ้ เออ เออ ไม่จำเป็นต้องใช้อันติ แต่ก็ใช้ไปแล้ว เออ อัพไมนิ่งอีกแล้ว โอเคครับ ไหนๆก็จะจบคลิปแล้ว ผมก็จะมารูดของตรงนี้นะครับ ต้องทำชิ้นเงินก่อนนะถึงจะได้ โอเค นั่นแหละ โอ้ ไมนิ่ง 30 เลยล่ะ เอาเรื่อง เอา12ให้รอดก่อนดีกว่า โอเค ก่อนปิดคลิป นี่ สัตว์เลี้ยงฟรี นี่ กบสายฟ้า นั่นแหละ แค่นี้ก็ได้แล้ว ไม่ต้องไปหาฟักไข่แล้ว โอเคครับ สนุกกับคลิปนี้นะ ถ้าเกิดสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ